สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับเจอกันกับผมในรอบนี้เมื่อวานนะครับก็ขออภัยนะที่ไม่ได้มาทำกิจกรรมไลฟ์สดคุยกันหลังเกมเพราะว่าพอแข่งขัน MotoGP เสร็จปุ๊บนะครับแป๊บเดียวก็ Formula วันนะครับมาพอดีก็เลยจำเป็นที่จะต้องดู Formula วันกันต่อนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคืนนี้อาจจะประมาณสักสองทุ่มหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันในกิจกรรมตรงนั้นกันไปหวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจเพราะว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหนะพายุเข้าที่บ้านผมครับทั้งฝนทั้งลมเนี่ยหนักหนาสาหัสกันเลยนะครับถ้าดินฟ้าอากาศ ไม่มีอะไรขัดข้องนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไลฟ์สดคุยกันแต่วันนี้เดี๋ยวจะหยิบยกประเด็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นไม่รู้ว่าดราม่าหายหรือยัง อ่านะครับหายไม่หายยังไงก็ ขอให้นะครับที่นี่ที่ผมดูแลอยู่ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook เนี่ยนะครับขอให้มันไม่มีอะไรมากมายที่จะมาแบบว่ารุนแรงต่อกันนะครับไม่อยากจะให้แบ่งว่าเอ๊ะนี่สเปนนี่อิตาลีนะฮะนี่แฟนคลับคนนั้นแฟนคลับคนนี้ตีกันนะฮะที่อื่นได้แต่ที่นี่ขอแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องราวของฟรานเชสโกบัญญายากับ Alex Marquez ในเมื่อวานนี้กับ การปะทะกันของทั้งคู่นะครับในการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์แล้วก็นำมาซึ่ง สิ่งที่แบบว่าถูกพูดถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายหลายมุมมองกันไป คำตัดสินของสจวตก็ใช้เวลา <coughs> ไม่นานครับ พอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนั้นเขาจะตัดสินโดยการให้มันแข่งจบเสียก่อนสุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะฮะก็เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็นภาษาแบบขำๆหน่อยเหมือนประมาณว่ายกผลประโยชน์ให้จำเลยไป หรือจะบอกแบบประมาทร่วมนะครับไม่มีใครถูกใครผิดเลยแล้วกันหรือจะแล้วแต่มุมมองจะเรียกกันไปนะทุกคนแต่แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือ การ โจมตีครั้งแรกของฟรานเชสโกบัญญายาครับหลังจากที่ตาม Alex Marquez เนี่ยค่อยๆไล่ค่อยๆเก็บเรียกว่าเบียดกันมาเนี่ยฮะจากห่างอยู่ร่วมๆสองวิเนี่ยก็ไล่เรียงกันมาเสร็จปุ๊บรอบที่สิบแปดครับในโค้งที่สิบสองกำลังจะเข้าสู่โค้งที่สิบสามฮะในช่วงของจะไป sector สุดท้ายนี่นะฮะในตรงนั้นเนี่ย คือตรงนั้นมันก็จะเป็นเป็น chicane ครับ พอหลุดจากช่วงตรงนี้ไปปุ๊บมันก็จะ เข้าสู่ทางตรงยาว ก็เหลืออีกแค่สองโค้งนะครับจะเข้าสู่ทางตรงยาวแต่ก็มาเกิดเหตุกันไปเสียก่อนทั้งคู่กำลังแย่งอันดับสามกันนะฮะ เพราะว่า Pecco นั้นเมื่อวานวันวันวันเสาร์ก็พลาดนะครับใน sprint นะฮะก็ออกตัวมาไม่ดีนะครับแล้วก็รถเหมือนจะเสียการทรงตัวไปแล้วก็ในวันอาทิตย์ก็เหมือนกันนะครับเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลยฮะก็คือ ท้ายปัดออกตัวมาไม่ดีนะครับแต่ก็ค่อยๆไล่เก็บนะครับไล่ทอนลำดับมาจนนะฮะ ทำให้แบบว่ามีโอกาสที่จะแย่งที่สามนะครับก่อนที่จะไปปะทะกับมาร์เกซในโค้งที่ว่ามานะก็ ผิดพลาดกันไปแล้วแล้วก็แปะกันไปแล้วก็ล้มซึ่งมันเป็นภาพที่หวาดเสียวมากครับใครที่ได้เห็นการแข่งขันเมื่อวานหรือแม้กระทั่งใน Official หลักของทาง MotoGP นี่จะเห็นนะฮะว่าเขาจะเอา วิดีโอคลิปนะครับที่เป็น slow motion เนี่ยมาลงเราจะได้เห็นว่า รถของอเล็กซ์นะนะก็คือเรียกว่ามุดขึ้นไปนะฮะปีนอยู่ตรงคอของ Pecco เลยฮะ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เหมือนจะไม่มีกระดูกส่วนไหนแตกหักนะครับแต่ก็อาจจะปวดอาจจะเจ็บอยู่ก็เป็นธรรมดานะครับว่าโดนปะทะโดนกระแทกขนาดนั้น อันนี้เบื้องต้นนะครับว่าทั้งคู่นะครับไม่ไม่มีใครที่แบบว่ากระดูกกระเดี่ยวหักก็แสดงความยินดีด้วยนะครับตอนแรกก็เห็นภาพหวาดเสียวเนี่ยผมกังวลแทน Pecco นะครับว่าโอ้โหนะฮะแบบโดนแบบรถเนี่ยแบบว่าปีนขึ้นไปเลยนะฮะปีนขึ้นไปเกาะอยู่บนตัวของ Pecco โดยเฉพาะในส่วนของคอของอะไรเนี่ย แต่ก็ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแล้วทุกคนจะสรุปอะไรยังไงเนี่ยอันนี้แน่นอนนะครับว่าผมคงจะไปคงจะไปห้ามไม่ได้นะครับว่าให้คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ไม่ได้เพียงแต่ขออยู่อย่างเดียวว่าเราก็ไม่อยากที่จะให้มาก่อเป็นการทะเลาะ การอะไรกันนะคือทุกคนต่างมีเหตุมีผลแล้วผมเข้าใจว่าความเห็นของผมก็ไม่ได้ว่าไปถูกใจทุกคนหรอก เพราะว่า เอฟ ซี ของ Pecco อาจจะมองผมอีกแบบนึง เอฟ ซี ของอเล็กซ์อาจจะมองผมอีกแบบนึงก็ได้นะครับกับสิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้แต่ใดๆแล้วก็ตามนะฮะลองฟังสิ่งที่ทางนักแข่งเขาว่ากันมาซึ่งคนที่พูดก่อนก็จะเป็นอเล็กซ์นะฮะแล้วก็จะ Pecco ก็จะ มีประเด็นมีข้อสงสัยที่จะมาหักล้างกันนะฮะ โดยอเล็กซ์มองนะฮะว่า <coughs> คือ ตรงนี้มันสามารถยับยั้งได้อันนี้วันนี้ผมจะสรุปรวบรัดตัดตอนมาเป็นภาษาพูดในสไตล์ของผมนะนะครับใครอยากไปฟังบทสัมภาษณ์เต็มๆก็ใน Facebook Fanpage ได้เลยครับก็อเล็กซ์พยายามจะสื่อว่าถ้านะครับคนคนที่สามารถหยุดไม่ให้เกิดเหตุได้เนี่ยคือ Pecco นะ นะครับสามารถที่จะป้องกันได้เขาบอกว่าเขาเองก็นะฮะ <coughs> ในจังหวะนั้นนะระหว่างที่จะไปโค้งที่สิบสามนะฮะก็คือออกจากโค้งที่สิบสองมาเนี่ย เขาก็มาแล้วทีนี้เขาก็เขาก็ทำผิดพลาดหน่อยหนึ่งก็คือเขาบานออกไป พอเขาบานออกไปแล้วทีนี้เขาเขาไม่ได้อยู่บานอยู่ตรงนั้นนานๆนะฮะแล้วเขาก็รีบกลับมาในไลน์ พอกลับมาในไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือรถมันก็พร้อมที่จะไปต่อแล้วอันนี้เป็นคำบอกกล่าวของเขานะฮะก็คือพร้อมที่จะไปต่อโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้เห็นนะครับ Pecco ว่าอย่างนั้น นะครับเขาไม่ได้เห็น แล้วทีนี้พอมันจวนตัวมันกระชั้นชิดเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นต้องยกทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าถ้าผมพูดไปเนี่ยนึกภาพตามนี้มันจะได้เห็นนะ พอยกรถล้อหน้ามันก็จะลอยขึ้นแล้วทีนี้เบรกมันมันเบรกไม่ทันแล้วก็คือเอาง่ายๆว่ามันมันมันแซงกันไม่พ้นน่ะ คือรถของ Pecco เนี่ยล้ำไปหน่อยนึงก็จริงนะครับแต่มันมาติดตรงส่วนท้ายฮะ อ่านะครับมันมาติดตรงส่วนท้ายมันก็เลยไปตรงนั้นเพราะว่า Pecco เนี่ยอยู่อยู่มุมนอก นะครับอ่าอยู่อยู่มุมนอก แล้วก็จะตัดเข้ามาข้างในในขณะที่อเล็กเนี่ยก็คือเหมือนจะพลาดไปหน่อยนึงแล้วก็พยายามจะ กลับมาเหมือนกันนะฮะพยายามจะกลับมาเข้าเข้ามาสู่ลายของตัวเองเหมือนกันซึ่งนะครับ ตรงนี้อเล็กซ์บอกนะว่าเนี่ยตามจริงแล้ว Pecco เขาเร็วนะฮะตามจริงเขาแซง เขาสามารถที่จะมาแซงเนี่ยจุดอื่นได้ไม่จำเป็นต้องเป็นจุดนี้ นะฮะแต่เขาก็เลือกที่จะแซงแล้วนะครับการที่ Pecco ออกไปข้างนอกก็จะตัดเข้ามาข้างในนี่มันไม่ถูกต้องนะการที่จะตัดลายในแบบเนี้ย คืออย่างน้อยคุณจะต้องมา เผื่อระยะเอาไว้เนี่ยประมาณหนึ่งเมตรนะครับตามที่อเล็กซ์บอกเนี่ยหนึ่งเมตรเพื่อที่จะให้นักแข่งที่อยู่ลายในเนี่ยเขาได้มีพื้นที่ให้ไปแต่ Pecco ไม่เลยนะฮะ Pecco เนี่ยมาแล้วมาปิดเลย ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ใดๆแล้วก็ตามอเล็กซ์ก็บอกว่าก็รู้สึกเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งคู่ก็เรียกว่าจบลงตรงนั้นกันไป เขาก็บอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนทิศทางการวิ่งแบบปกติอยู่แล้วนะครับเขาก็มองไปแบบนั้นนะฮะนักแข่งทุกคนมันก็เป็นเป็นเรื่องปกติมันก็ไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่ว่าพอเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็แน่นอนนะครับว่า เอฟ ซี ของแต่ละฝ่ายก็จะถล่มกันเท่าที่คนนั้นคนนี้เล่าให้ผมฟังมาใช่ไหมฮะ ทีนี้ของ Pecco เนี่ยเขาก็จะเขาก็จะค้านนะครับในสิ่งที่อเล็กซ์บอกนะฮะ เขาก็บอกว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าเขาไม่เห็นผมอะ ก็คือผมนี่อยู่ข้างนอก นะครับผมอยู่ลายนอกแล้วผมอยู่ข้างหน้าเขาแล้วเขาจะไม่เห็นผมได้ยังไง แล้วจังหวะที่ก่อนจะล้มเนี่ย Pecco ก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าอเล็กซ์ตอนนั้นได้เปิดคันเร่ง อยู่หรือเปล่าเพราะว่าเขาได้ยินว่าเสียงเปิดคันเร่ง นะครับก็คือได้ยินว่า มีการเปิดคันเร่งมันแน่แน่นอนนะว่าเสียงรถมันดังใครที่เคยไปดูการแข่งขันในสนามนี่จะทราบจะรู้นะฮะแม้ว่ามันจะดังวนกันขนาดไหนก็ตามหรือจะอยู่ในหมวกกันน็อกเนี่ยแต่จังหวะนั้นมันไม่มีใครนะฮะก็คือมันมีสองคนที่อยู่แบบว่าใกล้ๆกันเนี่ย Pecco บอกว่าเนี่ยผม ผมได้ยินเสียงเปิดคันเร่งมาเลยนะฮะอ่าก็อยากจะรู้ข้อมูลตรงนั้นเหมือนกันว่าเขาเขาเปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตามจริงเนี่ยมันมันก็น่าแปลกนะครับที่จังหวะนั้นเนี่ยแบบล้ำไปแล้วแล้วเขาจะมาเปิดคันเร่งเพื่ออะไร นะครับ Pecco ก็บอกตรงนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าเขาไม่เชื่อนะครับว่าอเล็กซ์มองไม่เห็นเขาเพราะเขาอยู่ข้างหน้า นะฮะ นี่ก็คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าหักล้างกัน ต่างคนก็ต่างมีมุมมองนะครับอีกมุมมองหนึ่ง อีกคนนึงก็จะพูดไปอีกแบบนึงแต่ใดๆแล้วก็ตามนะครับนักแข่งเขาก็ จะมืออาชีพขนาดไหนก็ตามนะผมมองว่ายังไงมันก็มีโอกาสผิดพลาดไม่ว่าคุณจะเป็นนักแข่งที่เข้าเส้นชัยคันสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จชนะคว้าแชมป์อะไรมาเนี่ย จังหวะการตัดสินใจมันมีไม่ถึงสามวิหรอกฮะ มีไม่ถึงสามวิที่จะสมองจะประมวลผลแล้วมันมาตัดสินใจตรงที่ว่า ตัวเองกำลังจะได้เปรียบตัวเองกำลังจะมีช่องว่างมีอะไรที่จะเสียบขึ้นไปอย่างเงี้ยทุกคนในตอนนั้นเนี่ยมันแป๊บเดียวยินนะที่จะเกิดเหตุได้เนี่ย แล้วนะครับในเมื่อตัดสินใจตรงนั้นออกมาปุ๊บ มันก็ไปแก้ไขอะไรไม่ได้อย่างที่อเล็กซ์บอกนะว่า ต่อให้จะพูดอะไรยังไงก็ตามมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขผลลัพธ์ตรงนั้นได้ นะฮะ ทีนี้นะครับ กรรมการเขาก็แบบว่าไม่ได้ตัดสินอะไรเนี่ย แต่หลายๆคนนะฮะก็ตัดสินไปแล้วนะครับว่าคนนั้นถูกคนนี้ผิดคนนี้ผิดมากผิดน้อยอะไรยังไง ถ้าถามผมผมว่ายังไงครับผมไม่ได้ตอบแบบโลกโลกสวยนะผมก็จะพูดเหมือนกับเมื่อเช้านี่แหละนะครับตอนใน Facebook เนี่ย ผมก็เห็นด้วยกับการตัดสินของกรรมการนะแต่ผมเพิ่มเติมมาอย่างหนึ่งของผมเนี่ยก็คือผมให้ผิดทั้งคู่แล้วกันฮะ ผิดทั้งคู่ก็คือยังไงล่ะหมายความว่า ทั้งสองคนมีโอกาสที่จะยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุได้ครับ แต่ก็ไม่ยับยั้งกันมันก็จะเข้าเหตุผลเมื่อสักครู่นี้นะว่า ไอ้แค่ไม่เกินสามวินาทีที่ต้องตัดสินใจเนี่ยนะฮะระหว่าง Pecco ระหว่างอ่าอเล็กซ์เนี่ยนะฮะ เอาเป็นกรณีของอเล็กซ์ก่อนผมมองว่าเขาพลาดพลั้งไปแล้วฮะ เขาพลาดพลั้งไปแล้วเขาเขาเอ่อจะสูญเสียตำแหน่งไปไปไปแล้ว อันนี้คือคือสิ่งสิ่งที่ ผมมองว่าป้องกันได้ คือพอพลาดพลั้งไปแล้วรู้ว่ายังไงก็จะ ยังไงก็จะเสียตำแหน่งแล้วล่ะเพราะว่าโดนขึ้นไปแล้วเนี่ย แต่นะครับเขาน่าจะเบรก จังหวะนั้นนะฮะเพราะว่ามันเป็นจังหวะ chicane เนี่ยเขาเขาน่าจะเบรก อ่าแต่ถามว่าเขาเบรกไหมเขาเบรกอยู่แต่เขาเบรกช้าครับ เขาเบรกช้าจนแบบว่าคือที่นี่เนี่ยมันมันลื่น นะทุกคนก็รู้ว่าก็ทราบดีว่ามันมัน track มันลื่นนะฮะ ไอ้เรื่องของการที่ไปเบรกกระทันหันนี่ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งและก็การวิ่งอยู่ในลายข้างนอกอย่างเงี้ย แต่อเล็กซ์เขาเบรกช้านะครับคือแทนที่จะเบรกเร็วกว่านั้นไอ้ตรงนี้ที่ผมมองว่าสามารถยับยั้งได้ ยับยั้งได้หมายความว่าถ้าเขาเบรกเร็วกว่านี้ หรือว่า ยอม นะครับไม่ยื้ออันนี้ผมผมมองว่าหนึ่งเขาเบรกช้าสองสองเขาไม่ยอมนะสองเขาก็จะก็จะลุยต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เกิดเหตุขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วนะครับกรณีของ Pecco เลยฮะเขาผิดในเรื่องไหนนะครับ ถามว่าในมันก็ต่างกรรมต่างวาระแหละทุกคนนะคือมันมันมันทำได้เพียงแต่ว่าเหตุผลต่างกรรมต่างวาระหมายความว่าเหตุผลของทางอเล็กก็จะเป็นอีกแบบนึงเหตุผลของทาง Pecco จะอีกแบบนึงนะฮะของทาง Pecco เนี่ย เขารู้อยู่แล้วเต็มอกเลยนะครับว่า จะแซงเนี่ยมันแซงได้นะครับเพราะว่าอเล็กเพลี่ยงพล้ำแล้วฮะ อีกสองโค้งก็จะเป็นทางตรงยาวๆจะเข้า สู่โค้งที่สิบห้านะครับแล้วก็ซัดไปเก้าร้อยหกสิบกว่าเมตรเนี่ยยังไงก็ ทิ้งง่ายๆนะฮะ เขาน่าจะรอก่อนนะฮะ อ่าเขาน่าจะรอก่อนแต่ด้วยความที่มันอย่างที่ผมบอกอะนะครับสมการสามวิอะ คือพอมันเห็นคนหนึ่งบานปุ๊บเนี่ยสัญชาตญาณตรงนั้นมันก็จะต้องรีบแซงไปเลยมันก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าเฮ้ยตรงนี้ถึงโค้งที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยอะไรเงี้ยมันไม่ได้มานั่งนับนั่งอะไรหรอกมันเป็น แบบชั่วโมงเร่งด่วนจริงๆแต่ถ้าเขาคิดว่าเอา ไม่เอาหรอกนะครับเอาชัวร์ๆดีกว่าเพราะว่ายังไงก็ไม่รอดหรอกดูแล้วว่าวิ่งตามหลังมาสองสามรอบเนี่ยเห็นนะฮะอ่าเอา เดี๋ยวสักผ่านสองโค้งไปก็จัดยาวๆเลยอย่างนี้ก็ไม่เกิดนะครับนี่คือยับยั้งได้และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเขาก็ทราบดีว่าไอ้ลายนอกเนี่ย มันออกไปเหยียบนานแช่นานไม่ได้ครับมันจะต้องรีบกลับมา racing line หรือว่าลายในเพราะว่าการยึดเกาะมันมันมันน้อยปกติมันก็น้อยทั้งหมดแหละฮะแต่แต่ด้านนอกเนี่ยมันจะจะน้อยกว่าเยอะฮะ สนามบางสนามนี่สามารถที่จะปีนขอบได้แต่แต่ที่นี่เนี่ยแทบจะไม่เลยนะฮะ ดังนั้น Pecco ก็รู้นะฮะว่ามันคงไปแช่อยู่ตรงนั้นนานไม่ได้เขาก็เลยจะต้องรีบตัดเข้ามาข้างใน แต่นะฮะในเมื่อรู้อยู่เต็มอกแล้วว่าข้างนอกเนี่ยมันมันอันตรายในแบบนั้นเนี่ยก็ไม่เข้าไปแต่แรกก็จบแล้วมันก็จะมาย้อนมากับสมการเมื่อสักครู่ว่า ไม่เข้าไปไม่เข้าไปแต่แรกก็หมายความว่ารอดิ รออีกสักสองโค้งจะเป็นไรไปแล้วก็เก็บทางตรง เนี่ยนะครับส่วนกรณีที่บอกว่าอเล็ก กล่าวมาว่าเนี่ย ผมไม่เห็น Pecco เลยอันนี้ผมผมไม่ไม่ออกความคิดเห็นนะครับว่าเขาจะพูดจริงพูดเท็จอะไรยังไงผมไม่รู้ตรงนั้นนะครับไปคิดกันเอง ส่วนกรณีของ Pecco ที่บอกว่าผมได้ยินเสียงเขาเปิดคันเร่งนะ นะครับผมได้ยินตามจริงมันไม่ควรเปิดอันนี้ผมก็ไม่ผมก็ no comment แล้วกันฮะไม่แสดงความเห็นตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าได้ยินจริงไม่ได้ยินจริงอะไรยังไงบ้าง แต่เอาเป็นว่านะครับก็มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นนักแข่งอิตาลีมาปะทะกับนักแข่งสเปนซึ่งอิตาลีกับสเปนมันก็จะ มีคนที่พยายามที่จะปลุกปั่นพยายามที่จะตั้งคำถามบางคนก็ตั้งแบบสร้างสรรค์บางคนก็พยายามที่จะเสี้ยมให้มันทะเลาะกันเพราะว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะไรกันอะไรอย่างนี้ชัดเจนนะครับในส่วนของกองเชียร์หรือส่วนของใครก็ตามเนี่ยแต่ก็ยังดีหน่อยนะครับที่ช่องของพวกเราทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เนี่ยอาจจะไม่มีตรงนั้นกันมากมายเท่าไหร่มีก็อาจจะแซวกันขำๆมาฮากันมากกว่าซึ่งผมก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนรักษาบรรยากาศกันไป นะฮะ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าพอเป็นไปในแบบนี้เนี่ยนะฮะ Pecco ก็เลยดูจะเสียเปรียบ เสียหายไม่เสียเปรียบหรือจะเสียหายหนัก หนักหนักตรงไหนล่ะตรงที่ว่าก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยเขาขึ้นหน้ามาตินอยู่สามแต้มนะฮะ แต่พอ sprint เขาก็อยู่อันดับเนี่ยต่ำกว่ามาติน นะครับแล้วก็พอมาใน main race เนี่ยเขาเสียไปจากที่เขาจะได้ อันดับสามเขาเสียไปนะฮะแต่มาตินเนี่ยได้ยี่สิบแต้มไปเนาะเลยทำให้ตอนนี้มาตินออกนำเขายี่สิบสามแต้มครับ จริงอยู่ฮะว่ามันเหลือตั้งเอาแปดสนามเนี่ยแต่นะฮะมาตินก็คงจะสบายใจขึ้นพอสมควรนะฮะแล้วก็โยนความกดดันไปให้ Pecco นะฮะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวซึ่งนะครับสนามต่อไปไม่ต้องรอนานในสุดสัปดาห์นี้นะครับอีก สี่ห้า วันเนี่ยก็จะไปแข่งขันกันที่มิโซโน่ฮะซึ่งเป็น home race ของทาง Pecco นั่นก็คือก็ต้องมาวางแผนมาเตรียมตัวดีๆนะครับในการที่จะกู้คืนสถานการณ์และที่สำคัญก็คือมิโซโน่ก็จะแข่งขันกันสองครั้งนะ นะครับแข่งขันกันสองครั้งคือสัปดาห์นี้แข่งนะครับแล้วก็รออีกสองสัปดาห์ค่อยแข่งแต่สัปดาห์นี้พอแข่งเสร็จจะมีการทดสอบรถด้วยครับ ว่ามันจะเป็นไปยังไงเอานะครับทุกคนมองประเด็นนี้กันยังไงกันบ้างนะครับโอเคเข้าใจแล้วนะครับว่าเราเองก็อยากจะฟันธงให้ได้นะครับว่าผมว่าคนนี้ผิดหรอเฮ้ยผมว่าคนนี้ถูกว่ะผมว่าคนนี้ไม่ใช่ว่ะโอเคนะครับก็ว่ากันมาตามเหตุตามผลที่ที่มันมีเหตุมีผลหน่อยแล้วกันนะครับผมก็จะมองว่ามันเป็นสาระนะครับมากกว่าที่จะมาบอกว่าเฮ้ยมาก่อกวนหรือเปล่า แต่แบบว่าพิมพ์มาแบบสั้นๆไม่ได้มีอะไรเลยไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมจะตีเป็น อะไรที่มันไร้ค่านะครับแล้วผมก็จะมีวิธีการจัดการนะฮะซึ่งใน Facebook ก็ตามที่เห็นนะครับทุกคนก็อยู่ในบรรยากาศที่โอเคแหละมันมันอาจจะมีถูกใจเราไม่ถูกใจเราบ้างนะครับในความคิดเห็นอย่างที่ผมเองก็ยังยอมรับเลยนะว่าที่ผมเล่าผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่ามีคนที่ไม่พอใจก็มีนะครับ เอฟ ซี ของ Alex เอฟ ซี ของ Pecco เนี่ยอาจจะมองผมไม่ดีก็ได้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะเรา ก็มีสิทธิ์ที่เสนอความคิดเห็นโดยที่เอาเหตุและก็ผลแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมากางให้ดูนะครับผมไม่ใช่มาประเภทที่บอกว่า Pecco ผิดว่ะเออนะครับน่าจะปล่อยอเล็กขึ้นไปนะไม่ใช่พูดแค่นี้นะผมมีทำไมผิดตรงไหนล่ะ โอ้อเล็กแบบ ไม่ได้ว่ะขับแบบนี้อันตรายผมก็ไม่ได้ว่าแบบนี้อเล็กขับแล้ว มันดูเหมือนมันแก้ไขได้ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะมีเหตุมีผลในตัวของมันนะทุกคนดังนั้นก็ถือว่านักแข่งก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกคิดคิดว่านะครับทุกคนก็น่าจะเป็นมืออาชีพทั้งสองฝั่งนั่นแหละแต่แน่นอนนะครับอุบัติเหตุเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วมันก็จะมีคนที่เสียหายมากเสียหายน้อยฝั่งของอเล็กเขาก็ต้องการที่จะยืนโพเดียมคู่กับพี่ชายนะครับในตรงนั้นยืนโพเดียมใน home race นะฮะส่วนฝั่งของ Pecco ก็โอกาสดีแล้วนะครับที่จะได้ไล่จ่อมาตินเข้ามาไม่งั้นมันจะเสียเปรียบหนักไปกว่านี้เนี่ยมันก็เลยเรียกว่ารอไม่ได้นะครับอ่าก็คือยังไงก็ต้องรีบขึ้นนะฮะเพราะว่าตอนนั้นมันเหลืออยู่ประมาณสี่รอบกว่าๆห้ารอบอะไรประมาณนั้นนะทุกคนเหตุเกิดขึ้นไปแล้วก็คงจะแก้ไขอะไรไม่ได้แต่พวกเราแก้ได้นะครับพวกเราก็สามารถที่จะอ่ะ move on กันได้นะครับไม่ต้องมาเถียงกันหาคนถูกคนผิดอะไรให้มากมายเอาเป็นว่าตอนนี้คะแนนสะสมเนี่ยมันถามว่ามันเยอะไหมมันไม่เยอะหรอกฮะมันไม่เยอะแล้ว Marc Marquez ก็กำลังมาแรงนะครับพุ่งแซงแบบแทบจะทิ้งเป็นทุ่งเนี่ยเอาเป็นว่ามาร์คจะเป็นตัวแปรได้ดีแค่ไหนเนี่ยผมว่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะทุกคนนะแม้คะแนนจะห่างอยู่เยอะก็ตามเนี่ยแต่เห็นไหมฮะพอมาร์คมาปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนที่เขาแย่งแชมป์โลกกันอยู่เนี่ย <laughs> มันก็ปั่นป่วนได้เหมือนกันเรามามองมุมนี้ประเด็นนี้กันดีกว่านะครับทุกคนว่ามันจะสนุกเพียงใดนะครับในอีก สี่ห้า วันข้างหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีในคืนนี้คุยกันสดๆนะครับเตรียมคำถามกันไว้แล้วกันใครอยากจะคุยเรื่องอะไรกับผมบ้างหวังว่าฟ้าฝนจะเป็นใจนะครับไม่มา สร้างสถานการณ์นะเพราะเมื่อคืนนี้หนักกันเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันสวัสดีครับ